ผีหลอก ปะโถที่แท้ก็ฝันไปนี่เองทำไมนะไอ้ภรรยาเราเนี่ยมันถึงอยากได้ไอ้ทรัพย์ NPA ธนาคารไอ้บ้านมือสองเนี่ย แค่ฟังว่าธนาคารก็ว่าต้องแพงแล้วแน่ๆไอ้บ้านมือสองก็ต้องมีผีเป็นแม่นมั่น ปะโถเว้ย ปิงนางฟ้าขอนแก่นน่าอยู่มาแล้ว เฮ้ยช่วยด้วยครับผีหลอกมา พี่ยังบักอ้วนคุยซับประกอบประดอกฮึเอาไหม ปิงนางฟ้าขอนแก่นน่าอยู่มาแล้วปรบมือ โอ้ สุดยอด ที่ภรรยาของคุณน่ะอยากได้ทรัพย์มือสองน่ะมันก็เป็นเพราะว่าเขาเข้าไปอ่านบทความดีๆจากเว็บไซต์ขอนแก่นน่าอยู่ไงล่ะไม่ต้องกลัวหรอกนะเพราะทรัพย์มือสองอ่ะก็คือบ้านที่ดินปกตินี่แหละมันไม่มีผีสิงหรอกถ้ากดเข้ามาดูที่เว็บไซต์ขอนแก่นน่าอยู่ในโหมดซื้อบ้านมือสองเองอ่ะก็เป็นบ้านนะที่เจ้าของบ้านเอามาลงเองหรือตัวแทนนายหน้ามาลงประกาศขายให้เป็นพันๆใบประกาศเลยนะแถมยังราคาดีมากๆเลยนะคะส่วนทรัพย์ NPA ธนาคารคืออะไรก็คือ non-performing asset หรือทรัพย์สินรอการขายของทางสถาบันทางการเงินไงล่ะ เอาง่ายๆมันก็คือบ้านมือสองของธนาคารหรือสถาบันทางการเงินนั่นเองอย่างในเว็บไซต์ขอนแก่นน่าอยู่แล้วก็ในเครือน่าอยู่เองอ่ะก็เป็น partner กับทั้งธนาคารแล้วก็สถาบันทางการเงินถ้าอยากจะหาทรัพย์ NPA มือสองก็ไม่ต้องไปแยกหาตามเว็บธนาคารต่างๆนะมาหาที่เว็บไซต์เราได้ที่เดียวเลยแหละข้อดีมากๆของทรัพย์ NPA ธนาคารที่หลายๆคนไม่รู้ก็คือทรัพย์ NPA ธนาคารเนี่ยพอพูดถึงคำว่าธนาคารทุกคนจะคิดว่ามันแพงมากแต่ความเป็นจริงแล้วมันสามารถต่อรองราคาแล้วก็ราคาถูกมากๆเหมือนบ้านมือสองทั่วไปเลยนะคะและยังเลือกทำเลได้ตามที่ต้องการหรือว่าจะซื้อไว้ลงทุนก็คุ้มค่ามากๆเลยนะเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมภรรยาของคุณน่ะถึงอยากได้ทรัพย์ NPA หรือว่าจะเป็นบ้านมือสองเข้าใจแล้วครับสุดยอดมากๆเลยครับแต่ว่าสรุปแล้วไม่มีผีจริงๆใช่ไหมครับโอ้ย บักปอบเนี่ยเราชื่อเอิญมันมาตอบให้ดอก อีแพนเค้กนี่ของเรียกมึงเรียกหนูล่ะค่ะ แพนเค้กไม่นะไม่อ้าวแพนเค้กไม่ใช้งานง่ายเพียงค้นหาใน Google ว่าขอนแก่นน่าอยู่หรือจะพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท น่าอยู่ ดอท ซี โอ ไม่มี M อย่าลืมนะคะ หาที่อยู่คิดถึงขอนแก่นน่าอยู่